อ่ะ คันน้องแดงจื่อได้เว้าให้แม่บุญฟัง อันนี้แม่นหยัง
อบผิว กระแป้ง ทาขี้แห้ สบู่ล้างหน้า
เยี่ยม
โฟมทาหน้า กอกขี้หู
เยี่ยม
แว่น
เยี่ยม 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 เก่ง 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 พี่น้องเอ้ย
หวี
หวี <laughs> เก่งแล้ว อันนี้เด้
ทาหน้า
แป้งตลับทาหน้า
โดย
โดย จื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นจื่อแล้ว เก่ง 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 อันนี้เด้ จื่ออยู่บ่นี่
เสื้อใน
ส่งใน
เสื้อใน ส่งใน
โดย เอาไปซักก่อนจั่งมานุ่ง
โดย
อันนี้เด้
แถบ
อันนี้เด้
ยาลงหัว
เยี่ยม อันนี้เด้
ยาพนุ่ม
เย้ เก่ง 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 อ่ะ ยกมือขึ้น คันเก่ง เย้ เยี่ยม จำได้แล้วพี่น้องเอ้ย แม่บุญกลับก่อนเด้อ
ใจแม่บุญเด้อ
โดย ให้น้องแดงเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อล่ะเด้อ โดย ให้จื่อเด้อ ผู้ใดมาหาเจ้าเด้อ อันนี้
แม่บุญ
เยี่ยมนะ กลับก่อนเด้อ วันนี้แม่บุญกลับเด้อ ไป สบายดีล่ะ
ไป โดย ให้แม่บุญอยู่ดีมีแฮงเด้อ สา
โอ้ สาธุ น้องแดงคือกันเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อล่ะเด้อ โดย พี่น้องเอ้ย กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวบุญ EP 2 พี่น้องเอ้ย ที่ว่าเฮาได้ซื้อเครื่องใช้เครื่องหยังมาให้ทั้งน้องแดงพี่น้องเอ้ย เฮาซื้อให้เพิ่น แต่ว่าเฮาเอาไปมอบให้แล้ว เป็นพวกกระซ้ำ เป็นพวกไม้แขวนเสื้อพี่น้อง พวกอิหยังหลายอย่างหลายแนวอยู่ที่ว่าเฮาได้มอบไปแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาต่อกันอีก นี่พี่น้อง เฮาก็สิเอาของให้ไปมอบให้ทางน้องเพิ่นอีก ก็มีทางย่า FC อยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ฝากเงินมาให้สาวบุญจำนวน 1,000 บาทเนาะ มาซื้อเครื่องใช้ให้น้องเพิ่น สาวบุญซื้อจนเบิดเลยเนาะ บ่ได้เหลือเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็เอาไปซื้อ เป็นเครื่องใช้ของซอยให้ทางน้องเพิ่น แล้วก็สาวบุญก็ น้องเพิ่นว่าอยากได้ส่งแซมพี่น้อง หรือว่าภาษาลาวเฮาเอิ้นส่งแซม หรือว่าภาษาไทยก็กางเกงยีนพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็ซื้อมาให้ทางน้องเพิ่น นี่พี่น้อง โตเดียวนี่ก็ 100,000 กีบ หรือว่า 200 บาทแล้วพี่น้อง งามเติบอยู่นี่ สิมอบไปมอบให้ทางน้องเพิ่น บ่ฮู้ว่าสิใส่ได้หรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ได้เว้านำเจ้าของร้านเพิ่นว่าถ้าน้องใส่บ่ได้ก็สิเอาไปเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย ก็ซื้อเป็นเครื่องใช้ของน้องเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นพวกเครื่อง <laughs> เป็นขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะ มีเสื้อในแล้วก็มีกางเกงในมาให้น้องเพิ่นนำ แล้วก็เป็นพวกโคโลกโคโลนเนี่ยที่น้องเพิ่นบ่เคยใช้พี่น้องเฮา เพราะว่ามีหลายคู่หลายคนมาหาเนาะ อาจจำเป็นต้องใช้พวกโคโลนพี่น้อง ก็เฮาก็บ่ได้นั่นปานใดพี่น้อง เห็นน้องเพิ่นใช้อันนี้เฮาก็เลยซื้อมาให้น้องเพิ่น นี่สองซองก็มีแป้งผงธรรมดาพี่น้องเอ้ย มาให้ทางน้องเพิ่นนำ เดี๋ยวสิเอาไปให้น้องเพิ่นเบิ่ง น้องเพิ่นอาจสิบ่เคยใช้พี่น้อง เนี่ย เพิ่นก็มีหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวสิเอาไปจกให้เบิ่งอยู่พุ่นแหละทางน้องเพิ่น สิไปแนะนำให้น้องเพิ่นว่าใช้แบบใดแบบใดพี่น้องเอ้ย มีพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มแน่ แฟบแน่พี่น้องเอ้ย ซื้อมาให้ สบู่แน่ ยาสระผมแน่พี่น้อง ว่าเฮาซื้อเท่าใดเท่าใดเนาะ เงินก็จำนวน 1,000 บาทนี่ สาวบุญเอาเป็นเงินกีบพี่น้อง ช่วงนี้ก็เรทเงินขึ้นเนาะ 1,000 บาทนี่ 500,000 กับ 40,000 กีบพี่น้อง มื้อเช้านี่เพิ่นให้มาแต่เก่านี่ 500,000 อันนี้ 500,000 กับ 40,000 กีบ แต่ว่าเพิ่นหักเอาค่าธรรมเนียม 6,000 กีบ เหลืออยู่ 534,000 กีบพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็ซื้อเบิดเลย บ่ได้เหลือจักกีบ เติมน้ำมันกะ <laughs> เงินสาวบุญเองพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะ เฮาเติมน้ำมันกะ เฮาเป็นเวียกของเฮา เฮากะเติมทุกมื้ออยู่แล้วรถของเฮาพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็ซื้อหลายอันหลายแนว สิไปให้พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า สิไปให้ทางน้องแดงลองนุ่งส่งนำพี่น้องว่าสิใส่พอดีบ่ เดี๋ยวสิเอาไปให้น้องเพิ่นเบิ่งเลยพี่น้อง นี่พวกอันนี้เพิ่นเนาะ สิไปมอบให้ทางน้องแดงเพิ่นนั่นแหละ ก็ต้อง เฮาก็ต้องขอบบุญขอบคุณเด้อ ไปทางย่า FC จากฝั่งไทยที่ว่าไว้วางใจสาวบุญให้เป็นสะพานบุญมื้อนี้ ก็ให้แม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อเนาะ ที่ได้ซื้อเครื่องใช้ของสอยให้ทางน้องแดงพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้อง สาวบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันว่ามันมีหยังแน่ สิไปแนะนำให้น้องเพิ่นว่าใช้แบบใดแบบใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่เคยใช้ โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลย อ๋อ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือฝนสิบ่ตก โอ้ สิมาหาน้องแดงเบิ่งแน่ ท้องฟ้าโปรดโปร่งพี่น้อง นี่งามงาม เป็นสีคราม เมฆเป็นสีขาว ท้องฟ้าเป็นสีครามๆ โอ้ งามแท้อันนี้ ท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ พู้นแหละ ทางเฮือนเพิ่นก็ได้พี่น้อง โอ้ โอ้ มื้อนี้คือฝนสิบ่ตกพี่น้องเอ้ย งามอีหลี เข้าไปหาทางน้องแดงก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ ต่อคลิป EP 2พี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหรือว่าแม่ย่า FC ที่อยู่ฝั่งไทยเนาะที่ฝากเงินมาให้สาวบุญซื้อเครื่องใช้ของซอย เพิ่นว่าสาวบุญสิซื้อหยังกะแล้วแต่สาวบุญเด้อว่าซั่นสาวบุญกะซื้อทำที่งบเฮาพอพี่น้องเอ้ยก็ได้หลายอย่างอยู่เพราะว่าเงินมันก็500,000เนาะ500,000ปลายหน่อยๆพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าได้หลายอย่างเติบเครื่องใช้ก็ได้ เพราะว่าซุมื้อนี่ของกระแพงพี่น้องเอ้ย ของกระแพงซุมื้อนี่ เข้ามาก่อนพี่แอบแฝงแอบพา เฮ้ย เข้ามาหาทางครอบครัวเพิ่นอีกก่อน
เอาลงมาแล้วน่ะ สองคืนบ่ สามเอามา
เป็นได้แล้วงูล่ะ
หากะมาทางบ้านน้องแดงคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เด้ทางบ่าวเท่เฮา ทางแม่เพิ่นก็ได้หาบ่าวเท่สบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
โดยป้า มาอยู่พี่แต่เช้าบ่เฮ็ดเวียกหยังคือถือกรุ๊ปมื้อนี้
แม่น เฮ็ดซอยเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเด้อันเอ็มห้องน้ำเพิ่นกับราวตากผ้า
โอ
กับทั้งเทิงพร้อม
้พี่ โดยพี่น้องทางบ่าวเท่พาเฮ็ดบ่อนตากเสือตากเพพวกขังหนทางบ่อนน้องเพิ่นอาบน้ำเนาะก็ธรรมดา
แม่น โดย แม่นเพราะว่า พอหยังจังเฮ็ดแนวนั้นเพราะว่ามันใกล้หนทางแขกไปไทยมาแล้วเพิ่นเห็นน้องอาบน้ำมันหยังมันบ่งามหั้นนะ
แม่นเพราะว่าน้องก็เป็นผู้หญิงเนาะ
แม่น
เราก็ต้องขังพี่น้องเลย
โดย
โดยเบิ่งเด้อหันมาทางนี้กันเด้อว่าเท่จังได๋ข่อยสิมาลมกับเจ้า
โดยโดยโดย
อ่ะสบายดีเด้อแม่น้องแดง
สบายดีเอื้อย
แม่หยังเฮ็ดหยังอันนี้
เอาพื้นคนออก
โอ้คนออก
เออ งู น้ำไม่นี่งูอยู่นี่นี่
งู
เออ
งูหยังอ่ะน่ะมันเข้ามาหยังนี้มาบอกเลขบ่ โอ้เก็บออกแล้วมันหก มันจะบ่ขึ้นจังได๋มันจะขึ้นเกี้ยวว่านอนเจ้าพู้นแหละ โอ้คนออกให้มันเป็นแล้วก็ปัดกวาดให้มันสะอาดผูเอาไปเมียนพี่ บัดฝนตกก็เอาผ้ายางคลุมเมียน ก่อนสิกองบ่เอาไม้ห้องทั้งพื้นก่อน
บ่
ทางแม่น้องแดงเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาบ้านก้าบ่จังบ่ไปเฮ็ดเวียก
บ่มีงาน
บ่มีงาน
อืม
โอ้ บ่สะโดยเห็นน่ะวะ
โดย
<laughs>
<laughs>
ทางอันเฮาเว้าคันว่าแม่นมีเพิ่นมาเว้านำน่ะเฮาต้องเว้าเจ้าเว้าโดยเด้อ
ทาง แม่นเวลาเพิ่นนั่นเจ้าก็โดยเจ้าสั่นแหละ
บ่ให้เว้า มันบ่งาม แม่นบ่เอ้ย
แม่น
เจ็บพื้นออกบ่น่ะ
เออ
หันเด้
เอาโดยเห็นบ่
<laughs> บอกเมื่อกี้นี่ <laughs> โดย
โดย
งูบ่
เฮ้ยทางน้องแดง
งูแล้วทำไมหนี
โอ้โดย ปากเด็กลอยอยู่
ทางเพิ่นก็เก็บฟืนพี่น้องเอ้ยอ้าวให้อีละ
สบายดี
เร็ว
จื้อไผนี่ไผนี่
เขารถไหม้แล้ว
ไผนี่ อ้าวเบิ่งเด้อ
ไปเลยนี่
บ่
มื้อเช้านี่สบายดีแม่บุญว่าประเทศเช้านี่สบายดีแม่บุญบัดนี้ว่าบ่ฮู้เลย
แม่น
โอ้บ่ได้ส่งแซมดอกบ่จื้อ
<laughs>
สวัสดีแม่บุญ
อันนี้
<laughs> อยากได้ส่งแซมเปลี่ยนสบายดีแม่บุญว่าซะ
แม่น
โอ้จื้ออยู่ได้บ่เท่เอ้ยหากแบบว่าจักแบบสับสนบ่จังไดเนาะ
แม่นอ้ายได้หาชื่ออยู่บ่
ไปย่างไปผู้ย่างไปนำ
อันนี้จำได้เลย
แหน่ ทางข่อยก็จื้อแต่ว่าเราสับสนซื้อไปนั่งทางไอ้เท่ไปล่ะ ป้ามันยัง
มาเบิ่งดูมาเทศกันกระตูไผใหญ่อยู่กัน
เมื่อยได้วิทย์เรื่อง
โอ้ไปนั่งที่ไอ้เท่ผู้
มาสิเสียสละให้นางตั้งนะมานี่ล่ะ
ทาง ผู้ไอ้เท่สิให้นั่งตั้ง
อ่ะปั้นให้อย่างดีเลย
เศร้าเมื่อยก่อนแล้วจังเก็บฟืนน่ะมันฮ้อน มันแดดอ่อนก่อนจังเก็บคุณแม่เอ้ย
เฮ้ยเด็กงูหันลอยมานะ
ใส่
นี่นี่นี่หัวจิบโลดูดินี่
ใส่
เขารีบละพัน
งูหยังอะน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นไล่งูเข้าตารางระวังเด้อเจ้างูหยังอะน่ะ
งูดักแห
โอ้ระวังระวัง กู ยังน้องแดงคืออารมณ์ดีเป็นพิเศษแท้มานี่
เป็นอารมณ์ดีมื้อนี้
หึ คืออารมณ์ดีแท้มานี่บ่แม่นได้นั่งเฮียงผู้บ่าวบ่
บ่แม่นเพิ่นดีใจอันสิได้ห้องน้ำใหม่เด้
ฮะ โอ้ บ่อีหล่ะ
แม่น
ได้ห้องน้ำใหม่โอ้โห
<laughs>
ฮะสิได้ห้องน้ำใหม่แบบมีข่าวดีแล้วบ่ประเทศ
มีแล้ว
มาข่าวดีพี่น้องเอ้ยสิได้ห้องน้ำใหม่แล้ว
โดย
ทางบ่าวเท่บ่
แม่นกับอันหลายช่องแหน่แหละทั้งผู้ใหญ่หลายช่องนะ
โอ้แบบสมทบกันเนาะ
แม่นคนละพันคนละใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โอ้ทางบ่าวเท่ก็มีทางข่อยก็มีมาเด้อสมทบทางข่อยก็มีจำนวนกะประมาณ
เท่าใดเจ้า
1,000 บาทนี่แหละก็พอได้สังกะสีเนาะว่าสิเท่เนาะ
โดย โดย
สมทบใส่กันผู้หาผู้สิบ
<laughs>
อ่ะเป็นหยังคือยิ้มดุแท้อันนี้
ดี เพิ่นดีใจคือเว้าหั้นแหละ <laughs>
ดีใจบ่
แม่น
ดีใจได้ห้องน้ำสิปลุกหม่องได้ห้องน้ำฮะ
แม่น พรุ่งนี้
หลังบ้านเนาะล่ะเนาะ
แม่น
หลังบ้านบ่ทางน่ะ
งูนี่เด้อระวังเด้อไปผีเด้อเขานี่
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำสิได้ห้องน้ำนี่มีแต่ยิ้มแต่หัวเราะเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ทีนี้ไม่ลูกเขาละ
สิสมทบกันเรื่องห้องน้ำ
เด้มงว่ะ
แม่นบ่บ่เท่
โดย
สั่งเสามาแล้วบ่
สวย
พังเบิ่งมื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้ทางกันเจ้าของร้านเพิ่นไปเวียก
ไม่พัดแล้ว
โอ้แม่นบ่เจ้าของห้านเพิ่นไปเวียกก็เลยยังบ่ได้เสาสิสั่งมาทีเดียวเลยบ่พวกบล็อกพวกอีหยังนี่
อันนี้บ่ ยังบ่รู้คือกันถ้าถามแบบทีมงานเราก่อนหั้นนะผู้ที่สมทบเข้ามา
อ๋อเพราะว่าทีมงานเฮาตอนนี้ก็เริ่มสิพอแล้วเนาะ
แม่น
หรือว่าขาดเรืออีหยังก็อ้าวเป็นหยังเนาะน้องแดงวันนี้ ฮะว่าให้แม่บุญฟังได้เป็นหยังอันนี้ ฮะคืออารมณ์ดีแท้
อธิบายด้วยล่ะอธิบายด้วย
อธิบายแม่บุญฟังได้ล่ะ แม่บุญอยากรู้เด้ เรื่องอีหยังคือหัวเราะ
บอกได้บ่
บอกบ่ได้
บ่ได้โอ้
เอ้า คือว่าในนั้นประเทศเป็นความลับบ่
เป็นความลับเป็นความลับบอกบ่ได้แม่น
เอาไผเว้าให้น้องหัวเราะ ฮะ
พี่มานั่งพี่ก็ได้แม่พี่มานั่งพี่
ฮะ
สามคนนี่
เออไปในแม่ก็ไปนั่งทางนั้นได้ออกกล้องน้ำกันนี่
แม่ก็หัวเราะอีกแล้วแม่ก็
อ้าว แม่ก็ไป
นั่งมาได้อดได้หัว
หัวยังเรื่องได้ไอ้นี่
โอ้ยจับถุงกระดิบ
อ้าว
เมื่อเช้านี้ก็คืออันข่อยอันเก็บพาเพิ่น้เก็บเหยื่อนี่เด้แล้วไปจับส่งสลิปตรงที่มันขาดของน้องแดงอันนี้
โอ โอ้แม่นบ่
หลายปีแล้วดอก แม่เขาเพิ่นว่าผ้าเช็ดหน้าก็เลยเพิ่นว่าของไผบ่ของน้องแดงว่ะ
<laughs>
บัดเพิ่นเบิ่งแม่นส่งสลิปหั้นนะ
โอ
เพิ่นก็เลย้พากันหัวกันแม่
เพิ่นได้หัวเราะ เอาหัวเราะคือน้ำตาออกอะนะ
แม่น
บ่แม่นไห้บ่
บ่
เดี๋ยวน่ะดีใจอันสิได้ห้องน้ำได้ทั้งยิ้มทั้งไห้
แม่น
อีกบ่โดนเนาะก็สิมีข่าวดีทั้งห้องน้ำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
มาหาทั้งน้องแดงมื้อนี้จื้ออยู่บ่ว่าอยากได้หยังเว้านำแม่บุญเมื่อวานนี่ นางบ่จื้ออีกบ่ให้ซะเป็นหยังอันนี้
จื้ออยู่บ่ล่ะ คิดๆดูหา
คิดเบิ่งดูอาจจะเว้าว่าอยากได้คือแม่บุญเมื่อวานนี่เจ้าอยากได้หยัง
อยากได้โชคเนาะ
ส่ง
เดี๋ยวเยี่ยมบ่เท่ยกโป้ให้จักบาทดูยกโป้ดู
มีมาให้แล้วบ่
จำได้
มีมาให้แล้วบ่
เอ้าน้องเว้าสิก็ต้องมีแล้วน้องจำได้ถ้าจำบ่ได้นี่แม่บุญบ่ให้ได้
บ่ อา โดยอ้าวถ้าไปลองกันเลยซั้นน่ะ
โอ้เบิ่งมาทางนี้ดูทางนั้นมันคือเหลื่อมแท้มันนั่งข้างบ่เท่พี่
ไปๆบัดนี้ แม่นๆ ไปๆเอา
เบิ่ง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 พี่
เอาถ่ายน้องเพิ่นผู้เดียวก็ได้
เจ้านั่งผู้เดียวเอายันว่าเจ้าอยากนั่งนำบ่เท่เจ้านั่งนำก็ได้
บ่เข้าเลย เข้าเลยข้อยสิท่าเบิ่งดอก้
โอ มันว่า
ไม่ข้อยสิจับกล้องให้ก็ได้ซั้นน่ะ
เพิ่นไทยจำได้เว้าเมื่อวานนี่ว่าอยากได้คือของข่อยว่าบัดถามมื้อนี้ว่าอยากได้ส่งแซมว่าซั่น อยากได้อีหลีบ่คันบ่เอาเลยสิเอาคืนเมื่อได้
เอา
เอา บ่แม่นมีได้ส่งแซมได้มีหลายแนวอยู่ได มึงเด้อสิให้เพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องขออนุญาตเด้อ มักบ่ คือเบิ่งดู
มัก
คือเบิ่งดูลูกยืนเบิ่งดูฮะ ลูกยืนลูกยืน เห็นอยู่บ่ประเทศจับกล้องให้ข่อยหน่อยเด้อ
เห็น
สิจักว่าใหญ่พอจักว่าเท่ว่าแอวน้อยได้26ได้นี่
เขาจะมันใหญ่โพดอะ ใหญ่เด้เขาว่า
มันเบอร์น้อยสุดนี่ได้ประเทศเอ้ย
อืมมังหลาปิ้นบ่เนาะฮะ
นี่ ได้สิให้น้องเพิ่นลองมึงอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มันน้อยสุดตัวนี้ค่ะเพราะว่าน้องเพิ่น
อืม บ่ถ้าว่ามันน้อยก็เราคันว่ามันใหญ่ก็เราใส่เข็มขัดเอา
บ่เป็นหยังเพิ่นยังขี้ใหญ่ขึ้นอยู่
แม่น
<laughs> น้องยังสิใหญ่ขึ้นอยู่ได้เลยอยากให้น้องเพิ่นลองอยู่ได้พี่น้อง
<laughs> โดย โดย
น้อยสุดตัวนี้ประเทศเพราะว่าค่ะถ้าว่าน้อยรุ่นนี้มันสิเป็นของเด็กน้อยประมาณซ้ำนี่แหละกะน้องเพิ่นสิใส่บ่ได้เพราะว่ามันเป็นของเด็กน้อยนั่นนี่มันสิเป็นทรงผู้สาวนี่เด้
อืม โดย ลองเบิ่งตีนมันเพียงอยู่บ่ ยาวกว่าขาเพิ่นบ่จัก
ตีนมัน นะดอกเฮ็ดได้สมันสุดตัวนี้ก็ตัดขามันออกเท่านั้นแล้ว
พับเอาก็ได้เนาะ
พับเอานี่ อยากให้เพิ่นลองเด้
ลองดูหะ ปิดกล้องก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอเคบัดนี้บ่าวเท่ก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อเด้อสบุญเด้อ
ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังขึ้นลองเบิ่งส่งอยู่ประเทศเอ้ย
โดย
เจ้าสีไปเวียกต่อบ่ประเทศ
เพราะว่าแบตข่อยเบิด
โอ้โดยขอบใจเด้อมาจับกล้องให้เด้อประเทศเด้อ
นี่เด้พี่น้อง 16% พี่น้องเนาะ
โดยขอบใจทั้งประเทศเพิ่นมาจับกล้องเพิ่นสิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยโดย
โดยขอบใจกัน โดยไปก่อนบัดนี้
อาเจ้าเบรกให้ค่อยได้ไหม <laughs> เด้อ งามแท้เงียนขึ้นเด้อ พอดีบ่
พอดี
มักบ่
มาก
เบิ่งเด้อหันหน้าหันหลังเด้อ ว้าพอดีเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยพอดีแล้วครับลายก็เพื่อว่าน้องเพิ่นสิอ้วนขึ้นอีกเนาะตอนนี้ก็ซื้อมาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนี่เพิ่นเห็นแม่บุญใส่ส่งยีนมาอยากได้ส่งยีนคือแม่บุญพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ซื้อมาให้น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยนี่ทางน้องแดงเพิ่นพี่น้อง ว้าได้ส่งงามเดี๋ยวเฮาสิแนะนำให้ทางน้องเพิ่นเพราะว่าเฮาก็มีหลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ยสิซื้อมาให้ทางน้องแดงนำนั่งลงอีล่ะ เบิ่ง นั่งกันพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮากะ <laughs> ซื้อเสื้อในมาให้น้องเพิ่นนำพี่น้องเป็นของเด็กน้อยเด้อเนาะเด็กน้อยวัยรุ่น นี่ ใส่เป็นบ่นี่
ใส่เป็น
ซบลงเด้อซื้อมาให้เจ้าได้นี่ซักน้ำเด้อ
โดย
บ่แม่นว่านั่นได้มีเสื้อในสองโตวแล้วก็กางเกงในสองโตวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ส่งยีนซื้อเพิ่นเจ้าสิเงยๆหน้ากูได้จังเห็นผู้พ่อแม่พี่น้องจังเห็นหน้าทั้งน้องแดงนำ เบิ่งยับกล้องมาใกล้ๆก่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ เออนี่ เบิ่งนี่ เป็นได้พอดีเปล่า
พอดี
มักอยู่วะนี่
มัก
โอ้นี่ เจ้า บัดนุ่งอยู่หน้านุ่งเล่นก็แก้ออกไว้ อย่าลืมซักไว้
โดย
ซักเป็นอยู่บ่ส่งเสื้อฮะ
ซักเป็น
อันไม้แคนนะก็เอามาให้แล้ว เฮาสิแนะนำให้น้องเพิ่นใช้เคยใช้อยู่บ่อันนี้
บ่เคย
อันนี้เป็นโคโลนใส่ทา
โดย
รู้จักบ่
โดย
บอนนี่ เวลาแขกคนมาหาจังสิบ่ได้มีกิน อันนี้แป้งนี่เด้ข่อยเห็นเจ้าใส่แบบนี้แม่นบ่
โดย
นี่เจ้าเอาไว้ใส่อันนี้ใส่เวนให้เอาลงมาคือบ่เอาลงมา ซื้อแฟบพร้อมพี่น้องเลยเมื่อนั้นก็ซื้อมาฝาก อันนี้ก็ซื้อมาอีก อันนี้เป็น ครีมทาผิวเคยใส่อยู่บ่
บ่เคย
อาบน้ำเซ็ตโตแห้งเดี๋ยวเจ้าก็ทาแขนทาแข้งเจ้าหั่นแหละ
โดย
นี่ยาเซาหัวนี่
โดย
เคยซะอยู่บ่
บ่เคย
เวลาอาบน้ำเลยซะหัว บีบใส่จักหน่อยย่องย่องแล้วก็ล้างออก
โดย
นี่สบู่มาล้างหน้าเจ้า เวลาตื่นมาเช้ามาหรือว่าเวลาอาบน้ำเลยให้เจ้าล้างหน้า เด้อ
โดย
อันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม เจ้าซักแล้วเคยใส่อยู่บ่ เจ้าซักแล้วเนาะ เจ้าซักผ้า เจ้าใส่แฟบแม่นบ่ เจ้าซักเลยล้างให้น้ำสะอาด ให้เสื้อผ้าสะอาด
โดย
ล้างออกเบิดฟองที่ว่าเป็นนุ่งปวกแฟบนะ
โดย
ล้างออกแล้วก็ บัดน้ำสุดท้ายเจ้าเอาน้ำใส่ประมาณโอนึงแล้วเจ้าก็เอาอันนี้แกะถอกใส่
โดย
เจ้าก็เอาเสื้อที่ว่าเจ้าล้างแฟบออกแล้วนะใส่เด้อ
โดย
ถ้าว่าเจ้าเสื้อหน่อยก็บ่ให้ใส่เบิดห่อ
โดย
ถ้าว่าเจ้าเสือเจ้าฮอด10โตเจ้าจังใส่เบิดท่านเสือเจ้าโตหนึ่งสองโตเจ้าซักที่หน่อยๆก็ใส่10ที่หน่อยๆเด้อ
โดย
เจ้าสีกเวลาเจ้าก็นิบเมียนอย่ามันเหี่ยเด้อ
โดย
นี่ เจ้าสีกเอาแบบนี้เด้อสีกเป็นบ่นี่นี่ เวลาเจ้าสิใส่เจ้าสีกเอาก่อนนี่เห็นไหมมันสิมีห้อยมันนี่สีกเอาแบบนี้นี่ นี่เห็นไหมนี่สีกไปตามห้อยมันเห็นไหม นี่ สีกแห้งน่ะมันสีเหี่ย นี่ นี่ แล้วเจ้าก็สีกไปตามนี่มันจะตัดอันนี้เห็นไหม
โดย
นี่ อย่าป้าพนมจื้อเด้อ นี่ สบู่นี่เวลาอาบน้ำเลยใส่หน้าอันนี้ล้างหน้า หน้าจะได้งาม จะได้ขาวเป็นผู้สาว อาบน้ำแล้วก็ทาอันนี้
โดย
เจ้าบ่อยากทาอันนี้ก็เป็นซื้อแป้งตลับน้อยมาให้เพิ่นพี่น้อง แปะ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 ทาอันนี้แล้วบัดมันแห้งจักหน่อยเจ้าก็เอาอันนี้แปะแปะแปะแล้วก็ทาสติ๊กแค่จักหน่อยคิ้วมีอยู่แล้วบ่ต้องเขียน
โดย
อันนี้เป็นแป้งฝุ่นถ้าเจ้าบ่อยากใส่แป้งอันนี้เวลาเจ้านอนเจ้าก็ทาแป้งอันนี้ก็ได้เด้อ
โดย
เคยทาอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
โดย
มานี่น้องแดงเสียงซัดแจวเว้าดังน้ำมานี่พี่น้องเอ้ย
จะเฮ็ดจะเฮ็ดจะเฮ็ดมันจะลงอย่างตู้
น้องแดง อันนี้เป็นแป้งอ่ะเอากินนี่ล้างหน้าได้เนาะ
โดย
ทาแล้วบ่อันนี้นะ
ยัง
คือว่าทาลองเบิ่งดู นี่แล้วก็ทาแป้งอันนี้เบิ่งค่ะบ่เคยทาสิให้ทาลองเบิ่ง อันนี้ก็ทาแก้มได้มันเป็นแป้งเล็กน้อยอ่ะลองมึงดูมึงนะ ให้เพิ่นทาแป้งผงลองเบิ่งว่าบ่เคยทาพี่น้องเอ้าประกบใส่กันสิ เอาลองลูก ทาให้มันทั่วผู้แนมผู้ อ้าวถ้ามันทั่วรูปใส่หมองใดมันบ่ทั่วน่ะบ่อนดังบ่อนนี่นี่ห่อมันนี่เด็กกะเลียวเบิ่งผู้ ห่านแก้มขาวเปิ้นเวิ้นนี่เด้ รูปให้มันทั่วสิ จะได้เป็นผู้สาว เวนก็ซื้อมาให้วีซื้อมาให้วีผม บ่ได้ซื้อแต่อันมัดผมมาให้ลืมพี่น้องเอ้ยไว้มื้อหน้าก่อน มึงเด้อ เห็นจังไดแก้มขาวแล้วบ่บัดนี้
โดย
ใส่อันนี้เป็นแป้งอันนี้เด้อ สิแนะนำเพิ่นใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย คันเจ้าบ่อยากใส่แป้งผงอันนี้เป็นแป้งตลับเล็กน้อยแป้งตลับน้อยยันว่าน้องเพิ่นใส่บ่ถือก็เลยซื้อมาให้ใส่ลองเบิ่งก่อน เป็นแป้งตลับใส่กระเป๋าไปสบายปึ๊บ เห็นบ่เคยใส่อยู่บ่นี่
บ่เคย
นี่เด้มันมีแว่นน้ำเด้อยู่นี่นี่เห็นบ่ นี่อันนี้มันจะทาแป๊ะแป๊ะนี่แป๊ะแป๊ะเห็นบ่ นี่เห็นบ่อ่ะลองดู ลองมือดูวิเยื่องแว่นนี่บ่ต้องรูปหลายเออบอนใดมันบ่ขาวแปะใส่เบิ่งนี่ นี่เห็นบ่มันด่างนี่ทู เพิ่นล้างหน้าใหม่ๆเพิ่นลองพี่น้องเลย อ้าวเบิ่งนี่บอนใดมันบ่ทั่วเจ้าเบิ่งเจ้าน้ำนี่นี่บอนหูบอนดังนี่ เพราะว่าเพิ่นใหญ่ใหญ่แล้วพี่น้องอายุ18 ปีครับก็ต้องบอกน้องเพิ่น ทาแป้งแต่งตัวธรรมดาพี่น้องเลยเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้เคยใส่หยังเลย ฮะก็เลยซื้อมาให้ แป้งอันนี้ก็เจ้าเฮ็ดแตะแตะแตะใส่น้ำคอน้ำคางเจ้านี่ก็ได้มันจังสีนั่นเลยอีหล่ะผู้เยิงมึงดูเจ้าของดูหางามขึ้นได้ห่า ตา น้องแดงเป็นคนงามเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาไว้เอาไว้บัดนี้ เจ้าอาบน้ำแล้วแล้วเจ้าทาตัวนี้หน้าเจ้านะ
โดย
อันนี้นะคือทาแขนทาแข้งเช็ดกระโตแห้งเลยจังทา
โดย
อันนี้น่ะเป็นครีมทาผิวเด้อจื้อเด้อ
โดย
จื้อได้
โดย
<laughs> แม่นว่าบ่จื้อเบิ่งเด้อ อันนี้ครีมทาผิวเบิ่งนี่เป็นแป้งทาหน้าเวลาเจ้าใส่กระตาแม่บุญซื้อมาให้ตัวน้อยๆสีชมพูขึ้นไปเอาไว้กับบีลงมานำ
โอ้
ให้เพิ่นขึ้นไปเอาก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเลยพี่น้องเบิ่ง เอออันนี้นะเป็นใส่ไว้ เป็นหวีใส่แว่นนี่ใส่ไว้นี้นี่เยิงเห็นบ่แว่น พวกนี้กับพวกทาหน้าพี่น้องเอาซื้อมาให้เพิ่นอันนี้เป็นโคโลนน้องบ่เคยใส่ก็สิแนะนำให้น้องเพิ่นใส่ อย่าลืมเด้ออย่าลงเด้อนี่
โดย
นี่แป้งเห็นว่าเป็นผู้สาวเลยก็ต้องมีเครื่องใส่ อันนี้เป็นยาซาหัวเอาไว้บนน้ำบนอาบน้ำ นี่เป็นครีมทาผิวน้องก็บ่เคยใส่อันนี้แป้งตลับน้อย อันนี้แฟบ แฟบอันนี้เป็นสบู่ตัวนี้บ่ทันใส่เอาไว้นี่ก่อนใส่ก้อนหนึ่งก่อน อันนี้ก็ ใส่เทื่อละห่อบ่ต้องเอาลงไว้ตากแดดเอาไว้อยู่ห่มตัวใดสิใส่ได้จังสีกเอา
โดย
แฟบ นี่ยาซาหัว อย่าไปลงยาซาหัวทาแข้งได้
โดย
อันนี้นะไปซักตากมันแห้งซะก่อนเด้อจากนุ่งพวกเสื้อในอันนี้
โดย
ส่งก็ไปซักซะก่อนมันเป็นส่งใหม่ซักให้มันแห้งแล้วจังนุ่ง เนาะ จื้อเด้อจื้อได้ติผู้เอามาให้นี่
อยู่ได้
ว่าในได้เลย คิด ว่าจื้อได้หากเว้าบ่ออกเลย แม่ยัง
แม่บุญ
เนี่ยจังสั้นเลยจังซื้อมาให้อีกเทื่อหน้าจื้อได้เลยแม่บุญ เอามาให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ทั้งเครื่องใช้แล้วก็ทั้งเครื่องแต่งหน้าแต่งหยังธรรมดาพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ซื้อแบบว่ามาให้น้องแต่งใหญ่โตโหฬารเป็นแป้งธรรมดาทาหน่อยๆพอให้มีสีสันหน้าฮักขึ้นอยู่เด้พี่น้องนี่ เมื่อไรเจ้าสระผมเด้อ
โดย
สระผม มัดผมดีๆแล้วก็ตื่นนอนมาล้างหน้าแล้วก็ ทาแป้งแต่งนั่นให้มันงามเวลาอันแขกคนมาถ่ายก็โอ้มันนี่น้องแดงคืองามเป็นพิเศษแท้มันนี่หัว
โดย โดย
เห็นบ่ เจ้าก็ต้องแต่งตัวทาอันนี้ใส่หอมๆใส่อันนี้ อันนี้คือเป็นเครื่องใส่ส่วนตัวของน้องแดงพี่น้องเอ้ยเอาซื้อมาให้เพิ่นเนาะ ทางอันพุ่นแหละให้ทางน้องแดงขอบบุญขอบคุณไปทางยา FC จากฝั่งไทยที่เพิ่นเป็นคนฝากเงินมาให้แม่บุญซื้อมาให้น้องแดง นบมือขึ้นขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีหละ
ขอบคุณขอบคุณเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นร่ำรวยเด้ออย่าให้เพิ่นเจ็บไข้เด้อสาธุ
เนาะสาธุไปทางญา FC เฮาสร้างฝั่งไทยเด้อที่ว่าได้ฝากเงินมาให้สะบุญเป็นสะพานบุญมาให้ซื้อเครื่องใช้ให้น้องแดงมื้อนี้ให้ทางญา FC ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมได้ ดังปรารถนาเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเด้อ ไปทางใดก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยเนาะ ให้กลับมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะน้องแดงเนาะ ไว้มื้อหน้าสิมาเล่นนำใหม่เด้อล่ะเด้อ อ่ะ สบายดีลูก
สบายดี
โดยเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ย นะ คันน้องแดงจื่อได้เว้าให้แม่บุญฟัง อันนี้มันหยัง
อบผิว กระแป้ง ทาขี้แห้ สบู่ล้างหน้า
เยี่ยม
โฟมทาหน้า กอกขี้หู
เยี่ยม
แว่น
เยี่ยม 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 เก่ง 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 พี่น้องเอ้ย
หวี
หวี <laughs> เก่งแล้ว อันนี้เด้
ทาหน้า
แป้งตลับทาหน้า
โดย
โดย จื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นจื่อแล้ว เก่ง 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 อันนี้เด้ จื่ออยู่บ่นี่
เสื้อใน
ส่งใน
เสื้อใน ส่งใน
โดย เอาไปซักก่อนจังมานุ่ง
โดย
อันนี้เด้
แถบ
อันนี้เด้
ยาลงหัว
เยี่ยม อันนี้เด้
ยาพนุ่ม
เย้ เก่ง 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 อ่ะ ยกมือขึ้น คันเก่ง เย้ เยี่ยม จำได้แล้วพี่น้องเอ้ย แม่บุญกลับก่อนเด้อ
ขอบใจแม่บุญเด้อ
โดย ให้น้องแดงเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อล่ะเด้อ โดย ให้จื่อเด้อ ผู้ใดมาหาเจ้าเด้อ อันนี้
แม่บุญ
เยี่ยมนะ กลับก่อนเด้อ วันนี้แม่บุญกลับเด้อ ไป สบายดีล่ะ
โดย ให้แม่บุญอยู่ดีมีแฮงเด้อ สา
โอ้ สาธุ น้องแดงคือกันเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อล่ะเด้อ โดย พี่น้องเอ้ย โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้มามอบ หรือว่าเป็นโส่งยีน หรือว่าเป็นเครื่องใช้ เป็นเครื่องแป้ง เครื่องหยังเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เอามาให้น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางย่า FC จากฝั่งไทย ที่ว่าฝากเงินมาให้สาวบุญเป็นสะพานบุญ ที่ว่าซื้อเครื่องใช้มาให้น้อง สาวบุญก็ เพิ่นก็บอกสาวบุญว่าสาวบุญสิซื้อหยังก็ซื้อเด้อ สาวบุญก็เลยเลือกซื้อเป็นของใช้ พอดีสาวบุญเอาเงินมา นั่นก็พอดีเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อพอดีเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ ให้ทางแม่เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อ แม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมาดปรารถนา แม่ไปไสไปไสมาไสก็ขอให้แม่ไปรอดปลอดภัย แม่ไปทาง มื้อนี้ก็เพิ่นสิรวบรวมทางห้องน้ำ เพิ่นก็มีข่าวดีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็รวบรวมมาทางหลายช่องพี่น้อง เรื่องห้องน้ำของน้องแดงเนาะ ก็เริ่มสิมีได้แหละพี่น้อง ทางบ่าวเท่เพิ่นกำลังสั่งเสาอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ติดตามกันต่อไปว่าสิได้ตั้งขึ้นมื้อใดเนาะ เป็นห้องน้ำของน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี่ก็ขอบบุญขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้สาวบุญลาไปแล้ว พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ ที่ลืมบ่ได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทางแม่ FC ที่ว่าฝากเงินมาให้สบุญมาเป็นสะพานบุญมื้อนี้ก็ให้แม่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อแม่เด้อ ให้เงินไหลนองทองไหลมา ให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแม่เด้อ แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โทษบ่ฮ้ายบ่ให้มาพาน มารฮ้ายบ่ให้มาเบียดเนาะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ลูกลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ